สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวชีวิตของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความสวยงามตามแบบสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะอำเภอเบตงถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยนะคะและเป็นเมืองหนึ่งค่ะที่มีผู้คนมากมายต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวนั่นก็เป็นเพราะว่าเมืองเบตงได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งสายหมอกและดอกไม้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีแต่ที่ผ่านมาก็มีอุปสรรคมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวความรุนแรงในพื้นที่หรือว่าอุปสรรคในเรื่องของระยะทางและการเดินทางที่แม้ว่าจะนั่งเครื่องบินไปลงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่แล้วก็ยังต้องนั่งรถยนต์ต่อเป็นเวลาอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แต่อีกไม่นานเกินรอนี้ค่ะคุณผู้ชมคนไทยทั้งประเทศจะสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอเบตงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อถึงกำหนดเปิดให้บริการท่าอากาศยานนานาชาติเบตงหรือสนามบินเบตงนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมครับ การเดินทางไปยังอำเภอเบตงจังหวัดยะลานั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าในอดีตนั้นต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนาน เพราะเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขา จนต้องมีการอนุญาตให้มีทะเบียนรถที่เป็นชื่ออำเภอเบตงโดยเฉพาะนั่นเองครับ แต่ในปัจจุบันซึ่งการเดินทางโดยรถยนต์นั้นมีความสะดวกสบายมากขึ้น สามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ เดินทางจากยะลาไปอำเภอเบตง ลัดเลาะผ่านทิวเขาชมบรรยากาศที่สวยงามตลอดสองข้างทางครับ แต่แม้ว่าเส้นทางจะยาวไกล แต่ก็ไม่ได้ทำให้นักผจญภัยนั้นถอดใจ เพราะเบตงนั้นมีเสน่ห์มากมาย ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่สามารถเข้ามาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย แต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย ก็ยังอยากที่จะมีการเดินทางที่เป็นทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้นครับ
เคยอยู่สมัยเด็กๆผมเคยอยู่เมื่อสักหกสิบปีที่แล้วแต่สมัยสมัยนั้นก็ เศรษฐกิจก็ก็โอเคนะเพราะว่ามันการท่องเที่ยวยังไม่ค่อยจะมีส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อาศัยการกรีดยาง มาสมัยนี้ก็ ท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอุ้ยลำบากมากจากยะลามาเบตงเนี่ย ต้องนั่งแท็กซี่ แท็กซี่เบนซ์เนี่ย พอมาถึงเบตงนี่ผมนี่แดงเลย เดี๋ยวนี้สะดวกมากก็ดีฮะผมคิดว่า โดยเฉพาะคนไทยนะเขาเขาอั้นมานานนะ ทั่วทั่วประเทศเลยเขา พอเขาได้ยินเบตงเนี่ยใครๆก็อยากจะมาแต่การเดินทางมันไม่สะดวกพอมีสนามบินนี่ทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคเฮเลยอ่ะ
สนามบินเนี่ยจริงๆผมว่าเป็น choice เป็น choice สำหรับนักท่องเที่ยว บางคนแนว adventure เนี่ยเขาอาจจะ ชอบในการขึ้นรถมาเที่ยวเบตงมากกว่า มนต์เสน่ห์ที่โค้งในจำนวนเยอะของเบตงเนี่ยเขาอาจจะชอบในส่วนนั้น แต่สำหรับบางคนเนี่ยอยากมาเที่ยวเบตงใจจะตาใจใจจะขาดนะฮะอยากมาเที่ยวมาก แต่ว่า แพ้โค้งแพ้ระยะทางที่จะมาถึงเบตงเนี่ยดังนั้นสนามบินจะกลายเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับเขาว่าคุณมาเที่ยวเบตงเนี่ยคุณไม่ต้องเมารถและคุณสามารถขึ้นเครื่องบินมาลงที่เบตงเลย มันประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ เป็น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 ช่องทางเลือกให้กับเขาอะไร
เสน่ห์ต่างกันผมว่าสนามบินนี่คงจะเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับ คนที่ ต้องการความรวดเร็วนะฮะ แต่ว่ามาทางรถแบบเดิมๆ ถ้ามีเวลาก็ ก็ดีบรรยากาศดี ความปลอดภัยก็โอเคครับ
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาในฐานะเมืองต้นแบบในโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนกำลังได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวซึ่งอำเภอเบตงนั้นมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สวยงามอยู่แล้วการสร้างจุดขายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนั้นไม่ยากเลยหากการเดินทางสะดวกสบายนอกจากนั้นนโยบายของจังหวัดยะลายังจะพัฒนาด้านการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียรวมทั้งการท่องเที่ยวเส้นทางเบตงปีนังสิงคโปร์ในอนาคตอีกด้วยครับ
ก็เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนะคะที่จะพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้นะคะตอนล่าง และอีกอย่างนึงก็คือติดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วก็เส้นทางที่อำเภอเบตงก็เป็นอำเภอหนึ่งจังหวัดยะลา เส้นทางการเข้ามาค่ะ มันจะเป็นภูเขาลาดชันคดเคี้ยว ทำให้เสียเวลาในการเดินทางการเดินทางล่าช้า ก็เลยคิดจะว่าถ้าเข้ามาเฉพาะทางคมนาคมด้านทางบก มันก็จะทำให้เศรษฐกิจอาจจะเติบเจริญเติบโตช้าขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยเออคิดว่าทางอากาศอาจจะช่วยให้ คนที่จะมาหรือว่าอะไรดีขึ้นนะคะนะคะถึงได้สร้างสนามบินขึ้นมาค่ะ
คุณผู้ชมคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากจะมีความสำคัญในฐานะของแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ ยังเป็นประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ โดยในช่วงก่อนที่จะมีการปิดด่านพรมแดนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ชาวมาเลเซียสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตงได้สองเส้นทางด้วยกันนะคะ คือบริเวณด่านพรมแดนสะเดาและด่านพรมแดนเบตง สามารถขับรถเข้ามาได้โดยง่ายเลยแหละค่ะและนั่นก็ทำให้ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในอำเภอเบตงมีจำนวนมากกว่าคนไทยนั่นเองค่ะ
ถ้าหากว่าคนไทยได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อำเภอเบตง น้อยคนที่จะไม่กลับมาเยือนอีกครั้งครับ เพราะเบตงเป็นเมืองที่มีทรัพยากรเพื่อการท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้รักการผจญภัย หรือนักชิมที่ชื่นชอบอาหาร และผลไม้ท้องถิ่น เมื่อมาเบตงก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แถมยังเป็นราคาที่ย่อมเยาสบายกระเป๋าของคนไทยอีกด้วยนั่นจึงทำให้ภาครัฐเล็งเห็นศักยภาพของการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการท่องเที่ยวอำเภอเบตงโดยเปิดเส้นทางบินใหม่ให้นักท่องเที่ยวนั้นมาสู่อำเภอเบตงได้โดยง่ายและเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่นๆในจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสต่อไปครับ
ก็ตอนนี้นะคะในอนาคตมองว่าช่วงนี้มีคนต้องการจะเข้ามา เพราะว่าตอนนี้อำเภอเบตงก็จะมีสกายวอล์กซึ่งจะมารองรับของสนามบินเมื่อสนามบินเปิด แล้วพี่ดูจาก พี่ก็ถามนักท่องเที่ยวนะคะว่า คุณมีความรู้สึกยังไงและเข้ามามาจากที่ไหนบ้าง ซึ่งมาจากต่างจังหวัด มาถึงแม่ฮ่องสอนอะไรแบบนั้นนะคะเข้ามาโดยมารถเราบอกมาลำบากมากเขาอยากจะมากับเครื่อง ซึ่งระยะเวลามันก็จะใกล้ใกล้ขึ้นนะคะนะคะแล้วก็เข้ามาพี่ว่ามองตรงนี้เศรษฐกิจของเบตงน่าจะดีขึ้น แต่อย่ามองว่าเศรษฐกิจของเบตงดี เพราะว่าเรื่องผลไม้เรื่องอะไร เพราะเบตงเขาจะดังเรื่องผลไม้เรื่องอาหารการกิน แต่ตอนนี้ค่ะ ในใบเรื่องของการท่องเที่ยวพี่ว่าก็มีส่วนซึ่งสกายวอล์กอ่ะจะมารองรับกับเรานะคะอาจจะพอลงมาเครื่องบินคุณก็ไปสกายวอล์กแล้วก็มีบ่อน้ำร้อนนากอมีหลายๆที่ที่ในเบตงอ่ะก็อยากจะให้นี่แหละมาเที่ยวเบตงมาชมความงามของเบตงและอีกอย่างก็คือเขามามาไกลใช่ไหมคะมามาไกลก็เครื่องบินดีที่สุดที่จะประหยัดเวลาและมาเที่ยวคุณจะได้มาถึง เบตง
สนามบินเบตงก็ถือว่าการก่อสร้างของสนามบินเนี่ยมันจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหลายเดือนแล้วครับ แล้วก็ ในเรื่องของการก่อสร้างในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของหอบังคับการบินและอุตุนิยมวิทยา ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าจบแล้วเช่นเดียวกันครับ แต่ว่า ความคาดหวังแต่เดิมเนี่ยเราคาดว่าสนามบินเบตงเนี่ยจะเปิดใช้ตั้งแต่เดือนมิถุนาใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิดเนี่ยครับสนามบินเนี่ยจริงๆเราเปิดเราพร้อมที่จะเปิดให้ใช้ แต่ว่าสนามสายการบินที่จะบินมาบินที่สนามบินเบตง ซึ่งมันเป็นสนามบินขนาดเล็กเนี่ยครับลงได้เฉพาะเครื่องบินขนาดเล็ก ผมได้รับการประสานจากกรมท่าอากาศยานเนี่ยครับว่า จะมีการมาตรวจความพร้อมได้มาตรการความมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยในครั้งสุดท้ายเนี่ยระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด หลังจากนั้นเนี่ยกรมท่าก็จะไปประกาศให้สนามบินเบตงเนี่ยเป็นสนามบินสาธารณะ เมื่อประกาศเป็นสนามบินสาธารณะแล้วเนี่ยนับจากวันนั้น สายการบินพาณิชย์ก็จะสามารถเนี่ยมาทำการบินได้ ซึ่งได้รับการประสานเช่นเดียวกันครับจากนกแอร์ว่าจะ ศึกษาและทำการทำการตลาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น่าจะมาบินได้เนี่ยประมาณปลายปีครับ
การมุมมองที่จะเรื่องความปลอดภัยเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะข้างในนะคะเราก็จะมีที่ตรวจบัตรโดยสารของสายการบินสองห้องที่ข้างๆก็จะเป็นสำนักงานของสายการบินนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะในการเดินทางมาท่องเที่ยวในปลายด้ามขวาน เพราะโดยปกติแล้วเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยทั่วไปคนภายนอกได้ยินว่าเป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะไม่อยากลงมา แล้วรวมถึงกิตติศัพท์ของโค้งเบตงว่ามันการเดินทางค่อนข้างไกลแล้วก็โค้งเยอะมันก็เลยส่งผลให้บางทีหลายๆท่านไม่กล้าเดินทางมา แต่พอการเปิดสนามบินนะคะเหมือนเพิ่มโอกาสให้เขาอยากมาเที่ยวในพื้นที่มากขึ้น เพราะเบตงถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เขาก็สามารถบินมาลงที่สนามบินเบตง แล้วก็ต่อรถมาเที่ยวอัยเยอร์เวงได้โดยง่ายดายนะคะ
คุณผู้ชมคะท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเริ่มต้นดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ภายใต้การดำเนินงานของกรมท่าอากาศยาน รวมระยะเวลาการก่อสร้างทั้งหมด สอง ปีค่ะ โดยในวันนี้ทางรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขจะพาคุณผู้ชมไปชมความพร้อมก่อนเปิดใช้บริการว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะท่าอากาศยานนานาชาติเบตงหรือว่าสนามบินเบตงขณะนี้การก่อสร้างได้ดำเนินการไปเกือบแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอาคารผู้โดยสารรันเวย์ลานจอดเครื่องบินหรือแม้กระทั่งระบบต่างๆได้มีการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือเพียงแต่หอบังคับการบินเบตงเท่านั้นค่ะซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จทันส่งมอบและสามารถเปิดให้บริการการจราจรทางอากาศได้ทันทีที่สนามบินเบตงเปิดใช้ในปลายปีนี้ละค่ะ
คุณผู้ชมครับ สนามบินเบตงได้ชื่อว่าเป็นสนามบินแห่งความหวัง ดังนั้นเพื่อให้สมกับการรอคอยที่ยาวนาน กรมท่าอากาศยานจึงต้องมีการออกแบบที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของอำเภอเบตงเอาไว้ด้วยครับ
ก็เหมือนพี่บอกค่ะว่าเบตงอะค่ะคำว่าเบตงมาจากคำว่าไผ่ตงนะคะความอัตลักษณ์ของความเป็นเบตงแล้วเราต้องการให้คนเบตงมีความรักในถิ่นฐานของตัวเองเอ่อเขาก็เลยเอาไผ่ตงมาประดับใช่ไหมคะเขาจะได้มีความหวงแหนถ้าเขาเกิดเป็นเจ้าของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเบตงเขาก็ต้องเป็นเจ้าของสนามบินเหมือนกับพวกพี่อะค่ะพวกพี่มีหน้าที่แค่มาดูแลให้ค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเหมือนจะเป็นหินอ่อนมันจะดูมีความรู้สึกว่ามันขาวมันสะอาดแล้วก็ดูโล่งๆถ้าเป็นสนามบินอื่นมันอาจจะมีเสาอยู่ตรงกลางทั้งด้านในด้านนอกแต่นี่มันจะเป็นโล่งเรามีที่นี่ดีนะคะเรามีที่วินแชร์ที่ทางของผู้โดยสารที่เป็นคนพิการใช้วินแชร์ ช่องทางของอะไรนะเขาบอกคนพิการแล้วก็มีอักษรเบลอะค่ะสำหรับคนตาบอดที่จะเดินน่าจะเป็นสนามบินแรกที่คือก่อสร้างพร้อมสนามบินเลยอะค่ะออกแบบตั้งแต่ล่วงหน้าเลยค่ะในแบบอะค่ะการตรวจร่างกายนะคะด้วยเครื่องมือของเขาค่ะ แล้วข้างใน ขาออกเราก็จะแบ่งเป็นระหว่างขาออกในประเทศแล้วก็ต่างประเทศยังค่ะเราเตรียมพร้อมในอนาคตข้างหน้าค่ะความเตรียมพร้อมของเราคือเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะไม้ไผ่เนี่ยอายุการใช้งานก็บอกประมาณสิบปีขึ้นนะคะซึ่งเราได้อบน้ำยาอบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวว่า ค่ะมันจะผุพัง ได้ง่ายอะค่ะเนี่ยค่ะเมื่อพอถึงเครื่องมาแล้วก็จะออกก็ออกประตูด้าน
คุณผู้ชมครับ การเปิดเมืองเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ เป็นเสมือนการเปิดบ้านอย่างเป็นทางการ ดังนั้นทุกรายละเอียดที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็น จึงเกิดจากความตั้งใจ ที่จะโชว์อัตลักษณ์และความเป็นธรรมชาติของอำเภอเบตงไว้ตั้งแต่แรกเห็นครับ
ผมมาจากโรงเรียนบ้านตาโนเมเราะครับ วันนี้ก็พานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับมาดูการก่อสร้างของสนามบินเบตงโดยการใช้ วัสดุทางธรรมชาติไม้ไผ่นะฮะพอดีพวกเราเนี่ยเด็กๆทุกคนเรียกร้องให้ครูเนี่ยจัดการเรียนการสอนโดยทำโครงงานจากวัสดุไม้ไผ่อยากรู้ว่าตัวไม้ไผ่เนี่ยสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างครับผมก็เลยพาเข้ามาดูก่อน เมื่อวานก็พาไปดูบ้านที่ทำจากไม้ไผ่วันนี้เลยมาดูสิ่งก่อสร้างที่ทำจากไม้ไผ่ที่สนามบินเพื่อที่ว่าจะได้จุดประกายให้กับเด็กฮะผมรู้สึกว่ามันก็ Amazing ดีนะฮะว่าเออไม้ไผ่เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันสามารถที่จะมาประดิษฐ์แล้วก็มามาตกแต่งอาอาคารสิ่งก่อสร้างให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันดูมีมูลค่าแล้วก็มีคุณค่าทาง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 วัฒนธรรมพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะฮะมันมันรู้สึกว่าเออตื่นเต้นดีฮะ
ซึ่งถ้าจะออกไปยะลาต้องผ่านเขื่อนบางลางแต่เราจะต้องเข้าไปข้างในอะนะคะในเขื่อนบางลางอะค่ะ ค่ะเราก็จะแนะนำในตรงในจุดตรงนี้ก่อนนะคะแต่เมื่อพอเปิดทำการเต็มที่พี่ว่าก็จะมีการประชาสัมพันธ์โปรชัวร์อะไรช่วยกันช่วยท่องเที่ยวช่วยการท่องเที่ยวของเบตงอะค่ะ
คุณผู้ชมคะ สนามบินเบตงจัดได้ว่าเป็นสนามบินที่มีความสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะ ด้วยการออกแบบและตกแต่งโดยการนำเอาอัตลักษณ์ของอำเภอเบตง นั่นก็คือไผ่ตงมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบค่ะ เพื่อให้ท่าอากาศยานแห่งนี้เป็นจุดแรกที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่อำเภอเบตงนั่นเองค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะแม้ว่าตอนนี้สนามบินเบตงยังคงต้องเลื่อนกำหนดเปิดให้บริการออกไปเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทางสนามบินค่ะได้เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมแล้วก็ไปถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าอาคารของท่าอากาศยานนานาชาติเบตงได้นะคะซึ่งทุกคนต่างภาคภูมิใจท่าอากาศยานแห่งนี้ที่มีความสวยงามโดดเด่นท่ามกลางธรรมชาติและทำหน้าที่เสมือนประตูสู่การท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ การก่อสร้างสนามบินเบตงไม่ได้เป็นเพียงความหวังของคนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเท่านั้นนะครับ แต่เป็นความหวังของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะการท่องเที่ยวบนเส้นทางสายวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น ไม่ได้มีเพียงอำเภอเบตง แต่ยังเชื่อมโยงกับเส้นทางสายวัฒนธรรมของจังหวัดอื่นๆนับว่าเป็นเรื่องราวที่ชวนติดตามและเดินทางมาท่องเที่ยวไม่รู้จบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ตอนนี้ถามว่าในส่วนของอาคารเราก็เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เราจะรอก็เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้สำนักงานกำกับการบินพลเรือนนะคะ มาตรวจสอบเราวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยาค่ะ เมื่อเขามาตรวจถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ผิดพลาด เราก็จะได้ใบรับรองสนามบินสาธารณะ ซึ่งเราสามารถจะเปิดทำการบินได้เลยอะค่ะ สายการบินที่ตอบรับตอนนี้ที่ไปติดต่อกับกรมท่าอากาศยาน ก็คือสายการบินนกแอร์ค่ะ ซึ่งจะนำ คิว สี่ร้อย นะคะมาบินค่ะ เราก็จะต้องมีการตรวจที่จะมีผู้ดูแล ซึ่งจะต้องดูตรวจใช่ค่ะ มันไม่ได้ตลอดหรอกค่ะ ก็คืออาจจะก่อนเครื่องแต่มันจะต้องดูความเรียบร้อย ทุกวันทุกวันค่ะ ก่อนเครื่องขึ้นเครื่องลงอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คาดว่าในปลายปีนี้เบตงคงได้อวดโฉมแก่นักท่องเที่ยวชาวไทยก่อนใคร ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ควรวางแผนไว้ก่อน ที่จะถึงเทศกาลวันหยุด เพราะแม้ว่าเบตงนั้นจะมีสาธารณูปโภคที่ครบครัน แต่ก็เป็นการท่องเที่ยวที่บริหารจัดการโดยชุมชนหรือท้องถิ่น พวกเขามีการเตรียมการโดยจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อให้เบตงนั้นคือความทรงจำที่คนไทยจะประทับใจในความงดงามของเมืองชายแดนอย่างเบตงครับ
น่าจะต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าเป็นความหวังของคนจำนวนมากที่อยากมา หลังจากที่รู้ข่าวเบตงมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่ง
ที่มาเนี่ยจุดหลักก็คือ <laughs> อยากมาทานอาหาร ไก่เบตง พวก
เขาหยก
เกาหยกอาหารอาหารจีน
วัฒนธรรมเก่า คนเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน สามัคคีกันดี นะแล้วก็อยู่กันอย่างปลอดภัยด้วย
ก็ขอเชิญคนไทยทุกคนนะครับ ก็ถ้ามีมีโอกาสมีเวลา ก็ให้มาเที่ยวที่นี่ โดยเฉพาะคนที่อยู่ กรุงเทพหรืออะไรเนี่ยนะฮะจะช่วย จังหวัดชายแดนเนี่ยได้เยอะมากทีเดียว เพราะว่า มันสะดวกและตอนนี้มีสนามบิน เพราะว่าสนามบินนี่คงจะ ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวจากทางทางใต้หรอก นะคงจะมาจาก
ทางส่วนกลาง
ทางส่วนกลาง
นะ
ก็เชิญเลยครับปลอดภัยอาหารอร่อยที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม
มา
การออกแบบก็โอเคนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อย อนาคตนี่คงคงจะต้องขยายผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะผมเมื่อปีที่แล้วผมก็มาครั้งหนึ่งแล้ว ตอนที่ก็ได้แวะมาที่นี่กำลังไถ ไถพื้นที่อยู่มาเที่ยวนี้ก็เสร็จแล้วรู้สึกสร้างได้เร็วมาก นะก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆพรรคพวกจาก คนไทยนะ ช่วยกันมาเที่ยวเบตงหน่อยนะ มาอาหารก็ดีอากาศก็ดีนะสนุกท่องเที่ยว อัธยาศัยของคนพื้นที่ก็ต้อนรับดีฮะ
รู้สึกตื่นเต้นเมื่อตื่นเต้นแล้วเนี่ยตัวเองต้องมีความพร้อมก่อนเพราะว่าสนามบินเบตงเนี่ยผมคิดว่ามันมาพร้อมกับโอกาสหลายๆอย่างให้กับคนในเบตงผมเป็นคนเบตงเดิมฮะก็ถ้ามีสนามบินแล้วเนี่ยหมายความว่าความเจริญที่จะกำลังจะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยมันแน่นอนมันจะต้องมีมากขึ้นความเจริญมันจะต้องเข้ามาแน่นอนนักท่องเที่ยวที่เป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมันจะมามากขึ้นดังนั้นคนเบตงเนี่ยจะมีโอกาสในการประกอบอาชีพเศรษฐกิจในเบตงเนี่ยมันจะมีโอกาสในการตื่นแล้วก็ในการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะฮะคิดว่ามันมันมันคือโอกาสทองของคนเบตงเลยแหละฮะมีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเออเราเราเป็นคนเบตงซึ่งมันไกลจากตัวเมืองยะลาพอมีสนามบินเบตงแล้วเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจว่าเบตงเนี่ยจะกลายเป็นเมืองหน้าด่านในอนาคตแล้วก็จะกลายเป็น เมืองเศรษฐกิจ ลำดับต้นๆของภาคใต้ในอนาคตก็เป็นได้ด้วยมนต์เสน่ห์ที่หลากหลายแล้วก็ธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากกับสนามบินแห่งนี้แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นจะเป็นลูกค้าลูกค้าคนหนึ่งของสนามบินเบตงนั่นแหละเพราะว่าบางทีเราจะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยถ้าขึ้นรถทัวร์มันโคตรนานเลยฮะมันนานมากเลยกับการที่จะต้องเดินทางโดยรถทัวร์ผ่านเขาผ่านโค้งซึ่งมันใช้เวลานานแต่พอไปกับเครื่องไปกับเครื่องบินเนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวซึ่งภูมิใจในตรงนี้มากที่เบตงสามารถนำสนามบินเนี่ยมาตั้งอยู่ในอำเภอของตนเองการเดินทางอะไรมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนในเบตงด้วยครับผม
ตอนนี้เราเปิดให้เยี่ยมชมพี่ถามมาจากไหนมาจากภูเก็ตเขาบอกว่าเขามาลำบากมากอะค่ะถ้ามีเครื่องเขายินดีที่จะมาเครื่องไม่ว่าจะแพงเท่าไหร่เขาก็ยินดีที่จะเข้ามาพี่ว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเบตงอะอากาศดีทั้งปีนะคะไม่ได้เหมือนที่อื่นอากาศจะเย็นสบายแล้วมีหมอกทั้งปีค่ะนะคะพี่พี่คิดว่าน่าจะดีแล้วคราวนี้ อาจจะได้มีมาประทานผลไม้เบตงนี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารก็คือมีผลไม้มีเงาะมีทุเรียนมีมังคุดซึ่งอยู่ในอยู่เบ็ดเสร็จในตัวเลยอะค่ะก็สวรรค์บนดินสนามบินเบตงนะคะท่าอากาศยานเบตงเป็นท่าอากาศยานแห่งที่เก้าของกรมท่าอากาศยานและแห่งที่สามสิบเก้าของประเทศไทย เป็นสนามบินที่เป็นน้องสุดเลยซึ่งมีความสวยงามถ้าเข้ามานะคะสนามบินเราตั้งอยู่กลางท่ามกลางเขาทั้งสองด้านด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีหมอกนะคะจะมีหมอกซึ่ง ทุกคนชอบนะคะความเป็นหมอกทุกคนจะเข้ามาดูสนามบินของเราช่วงเช้าดูบรรยากาศดูหมอกดูความสวยงามต่างๆแล้วก็ดูสถาปัตยกรรมที่เราได้ก่อสร้างท่าอากาศยานเบตงเข้ามาขึ้นมาค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวของสนามบินเบตงที่ทางรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมในวันนี้ เพราะนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวเบตงและชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พร้อมรอต้อนรับคุณผู้ชมและคนไทยทั้งประเทศได้ไปชมความงดงามและสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของสังคมแบบพหุวัฒนธรรมซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข